ทุกคนวันนี้นะครับเป็นวันตักบาตรตักบาตรเทโวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปวัดถนนหักเพื่อไปตักบาตรกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่วัดถนนหักนะครับ นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราใกล้มาถึงวัดถนนหักแล้วนะครับ อาจจะมืดเลยนะครับมัน เรามาตั้งแต่เช้านะครับ นี่นะให้ไปดูด้านหน้านะครับ นี่เป็นไงครับทุกคนมองเห็นชัดไหมนี่ ใกล้ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเห็นหลวงพ่อด้วยหลวงพ่อเพียร
อ่า มันมีขี้นกมาตกใส่รถตาผมเลยนะครับ อ่ะทุกคน เดี๋ยวอีกไกลอยู่นะครับกว่าจะถึง เดี๋ยวถ้าผมไปตักบาตรอะไรผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ นี่ถึงแล้วครับทุกคน
ถึงแล้วครับคง
นี่น้องผมกับตายายผมก็มา
จอดต่อคันนั้นได้ไหม
นี่เห็นไหมครับทุกคน นี่
รถเก๋งอะ
นะครับ นี่
ข้างในมันออกยาก ไปทางนี้ออกง่าย
เป็นไงครับ เต็มเลยนะครับเต็มเลย
มันพูดใส่รองเท้าเถอะ
เห็นไหมครับทุกคน เยอะมาก จะมีที่จอดไหม ไม่รู้ แต่รู้แค่ว่าวันเนี้ยต้องได้ไปตักบาตร
จอดนั่นเลยเว้ย
ทุกคนครับ เดี๋ยว ผม เอ่อจะไปตักบาตรกันนะครับเจอกันตอนตักบาตรเสร็จนะครับ นี่นะครับทุกคน สบาย
หมามันหือหืออยู่
นี่ นี่นะครับ เรามาถึงวัดถนนหักที่แสนสวยงามแล้ว ให้ดูนะครับ นี่มีกรงกระต่ายด้วยนะครับ เป็นไงครับทุกคน เท่ไหมครับ นี่นะครับ เราใกล้ได้ตักบาตรแล้ว นะครับ มีญาติญาติทั้งหลายมาเยอะกันมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนตักบาตรเสร็จนะครับ นี่ครับทุกคนอยู่ในวัดนะครับเจอกันครับ
นำกล่าว
นี่นะครับทุกคนอยู่ในวัดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
ถวายข้าวสารอาหารแห้ง ในพิธีตักบาตรเทโวก่อนนะครับ
ปักอันเดียวปักอันเดียวอันนี้มัน
ครับในช่วงนี้ท่านทั้งหลายก็เตรียมพร้อม
นี่นะครับ
เตรียมจับจองสถานที่ไว้นะครับ
อาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะครับ มือถือผมมันเป็นรุ่นเก่า
นี่เอาทั้งแหลม
เดี๋ยวเราเอ่อ
ปักตรงนี้
จะอันนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมต้องพอสบ่อยๆเพราะว่ามันเอ่อมันต้องใช้เวลาเยอะนะครับขอโทษนะครับต้องไปก่อนนะครับนี่นะครับทุกคนตอนนี้เราใกล้ตักบาตรกันแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศชิวๆในวัดนะครับ
เอาถ่ายให้ยายเนี่ย
อ่า นี่
นี่ถ่าย
ช
เราอ้อมนู่นไปจะได้เห็นคนเยอะ
ิวๆ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวต้องตักบาตรแล้ว
ก็
นี่นะครับทุกคน
ขอได้โปรดกรุณาขึ้นบนศาลาอีกนะครับเพราะว่าที่บนศาลานั้นก็จะมีการประกอบพิธี
พระสงฆ์
บำเพ็ญกุศล
พุทธบาทนะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นก็
นี่
ขอเชิญครับลูกหลานทุกท่านทุกคนนะครับบนศาลา
นี่นะครับ มีพระสงฆ์หลายรูปมากนะครับเดี๋ยวผมขอใส่บาตรก่อนนะครับ
การเปลี่ยนนะครับ
เดี๋ยวเจอกันที่รถนะ นี่นะครับทุกคน พระสงฆ์ นี่นะครับทุกคน นี่เต็มเลยนะครับ
ขายของในตะกร้าด้วย
นี่ คนดูนะครับ
เออถ่ายรูป
นี่
ถ่าย
เนี่ยวันนี้ ตักบาตรเทโวนี่สนุกที่สุดเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูยัง
ถ่ายถ่ายกองเลย
นี่นี่นะครับ
เดี๋ยวให้พี่ภูถ่ายก่อนจะได้ไปดูกันไป
เดี๋ยวผมพอแค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันที่รถอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะทุกคน ยายมามาดูกรงกระต่าย
มามาเอาเอาหนม
นี่มีกระต่ายอยู่ แต่อาจจะไม่เห็นนะครับ มันถ่ายได้ไม่ชัด มันเข้าไปใกล้ไม่ได้
อืม
แป๊บนึงนะ
ไหนตินดูกระต่ายนี่ไหนกระต่ายโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเหยียบเพื่อน
นี่เห็นไหมครับ นี่บรรยากาศสวยๆนะครับ เป็นหลายครั้งแล้วที่ผมได้มาที่นี่ ผมรู้สึกแบบดีมากเลย นางรองบ้านเรา มีของให้กินเยอะ อ่ะ นี่นะครับ ผมไม่รู้ว่ายายจะพาผมไปดูอะไรอีก เดี๋ยวเจอกันครับ นี่นะทุกคน เจอตัวประหลาด ตัวอะไรก็ไม่รู้ เสียงมันไก่แต่ก็ แบบนี้เลยนะครับทุกคน ใครรู้คอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ
เห็นแต่เฟซบุ๊ก
เดี๋ยวผมคุมน้องก่อน
ไก่ โอ้ยไก่
ต้องยายไทยต้องส่งมาหากันมันมีอยู่นะแต่นี่มันหายไปอีก
กาตักกาตัก กาตัก
ยายไทยต้องถักมาหาฉันก่อนมัน
แต่เอาอันนี้ไปไว้
เดี๋ยวให้พูดค่ะเดี๋ยวให้พูดนั่นก็
นี่นะครับทุกคน ไปรถก่อนนะครับ
ลงเดี๋ยวไป
ตอนแรกตาผมบอกว่าจะพากลับบ้านนะครับ แต่ยายผมบอกว่าให้ไปไหว้ทวดก่อน
ไปไหว้ทูต ไหว้ทูตที่เจดีย์
อ่า ต้องไปไหว้ทวดก่อน
นี่ มามาถ่ายโบสถ์เก่านี่โบสถ์เก่า
ขอโทษด้วยนะครับถึง ซ้ำซากอะ
นักผู้ตายบทเจ้า
เอ้ย
นี่โบสถ์เก่า
คอร์นี่
นี่นี่เดินมาทางนี้มาทางนี้
ซ้ำซากเชย
เดี๋ยวจะลื่นคุณหนู
ใช่ปะ คอนนี่สเต็กมั้ง
ยายบอก
ในวัดในวัด
<laughs>
ในวัด
นี่
ใน
เคยได้ยิน
ไงนี่นี่นี่
วัดถนนหักมี
คำนี้อยู่
โบสถ์เก่า
โบสถ์เก่า
แต่ไม่รู้ว่า
สวย
แก่
มันแปลว่าอะไร
มากนี่
มีมีโบสถ์เก่าแก่ด้วยครับ
นี่โบสถ์โบสถ์เก่าแก่ ว้า
อืม
โอ้
ไป
ไหนต้องถ่ายไหม
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนไปไหว้ทวดนะครับ นี่นะครับทุกคน ถึงหลุมศพทวดผมแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ
เจดีเจดี
เจดีเจดี
เจดีเหรอ โอ้ นี่นะครับ มีหลายเจดีที่ใหญ่ๆมากเลยนะครับ เต็มเลยครับ
เจดีบรรจุกระดูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตาไปเอา
นี่นะครับคน ผมรู้สึกว่าวัดนี้นะครับ คือแบบชุ่มไปด้วยน้ำมากเลยนะครับ
อุ้มไปไหนคะ
ผมจะให้เห็นเจดีย์นะครับ
นี่เดี๋ยวตามาตาออกไปจุดธูป
นี่ เห็นไหมครับ เอ๊ะ เจดีย์ ผมอาจจะไม่ค่อยมีฝีมือด้านการถ่ายหน่อยนะครับ นี่นะครับ คุณตาผม
จ้าจ้าเดี๋ยวค่อยปักค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยปักลูก
สวัสดีครับ
อ้าวจ้าง
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่นะครับทุกคน
ไหนคุณตาเหรอ
คุณตาอยู่ข้างบนค่ะ
ข้างบน
นี่เป็นไงครับทุกคน มีญาติพี่น้องมาเต็มเลยนะครับ วันตักบาตรเทโว อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ นี่ นี่นะครับ ให้ดูคุณตา
ตากลุ่มทางนั่นเลยกลุ่มแล้วก็ เยี่ยมหนึ่ง
อ้าว คือไหว้ทุกคน
ไม่ช่วย
ไหว้ คุณตาคุณยายคู่กับคุณทวด
คุณช่วย
มาไหว้เลยนะมาวัดเอาอาหารการกินมาให้ไปกินเนอะเรียก
เออ
ญาติพี่น้องไปกินด้วยทุกคนทุกคน ไหว้สาธุคุณทวด คุณทวดตายแล้ว
นี่นะครับทุกคนขอโทษเลยผมเผลอไปกดอันนี้
คุณทวดตายแล้ว
เนี่ย ผมรู้สึกว่า
อืม
มันนานและ
อ่า
ในวัดเนี้ยมีหมามากกว่าห้าตัวด้วยซ้ำนะครับ
อ่ะอ่ะเนี่ย อ่ะไป
นี่นะครับ
เดี๋ยวยาย
เดี๋ยวให้น้องผมไปถ่ายรูป
อืม
กับคุณทวด
ยืนตรงนั้นน่ะ ไม่เห็นคุณตาคุณตาไปอยู่หลังหลัง
เดี๋ยวยิ้มก่อนนะครับ อ่ะ
พุทธจะไปพุทธ
ทำไมไม่ทำไมไม่เห็นให้อันนี้
เดี๋ยวถ่ายให้ก่อนพุทธพุทธไปยืนใกล้คุณตา
อืมหันหน้าไปหายาย
หนึ่งสองสาม
อืม
อ่ามายืนตรงนี้มา
นี่นะครับ
มายืนตรงนี้ทุกคนมา
เนาะ ให้ให้ผู้คนถ่ายมองเห็นไหมเห็นเออเออ เอาน้องน้องพูดหันหน้าไป
ทำไมเห็นแต่ ไม่เห็นแต่ไอ้นู่นล่ะ
อ่ะ
กลับด้าน
กลับด้าน
เห็นไหม
อ่ะ
เออเนี่ยเห็นแล้ว
ทีนี้ก็ยื่นมือสูงๆไปมันจะได้เห็นทุกคน
เออจะได้เห็นทุกคน
น้องพูดไม่เห็น
ช่างมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
พุทธยังไงก็ไม่เห็นอยู่ละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นเห็นมาเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วอุ้มพูดว่า
เออพูดมาตาจะอุ้มอย่างนั้นไม่เห็น
ให้ตาอุ้ม
ยายอุ้ม
โอ้ยายจะถ่ายรูป ยายคนถ่ายรูป
มาให้
อุ้มไม่ได้
อ่ะคุณตาถ่ายก็ได้อันนี้ มา
ต้องเอาคนตัวสูงๆอ่ะ
นี่
ไหนพูดไม่เห็น
คุณครัวไปไหน
นี่หันไปหาตา
คุณครัวไปไหน
คุณทวดตายแล้ว
เดี๋ยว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 
อันนี้หันมาใหม่หันมาใหม่นี่หันมาดูดูที่นี่คุณทวดอยู่ทางนี้
ไหน
เอาใหม่ ได้ละ
คุณครัวอยู่ในบ้าน
โอ้ย
คุณครัวอยู่ในบ้าน
จะกด ถ่ายไม่เป็น
มาแล้ว
ในบ้านเหรอ
นี่คุณทวดอยู่ในนี้
ความจริงแล้วผมถ่ายถ่ายได้นะ
แล้วพูดผู้นี้ถ่ายไปกี่
ฮะ
ถ่ายนี่
ถ่ายอะไร
แจ็คได้ไม่ได้ก็ถ่ายไม่เป็น
ทำไมดังแก๊กแก๊กเมื่อกี้
อ๋อเขาจะช่วยถ่ายไง นี่ครับทุกคน
ตายังไม่เห็นได้กดเลยทำไมน่ะ
ตาผมก็แบบเหมือนไม่ค่อยชำนาญด้านโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับผมพาเกมบ่อยจนผมทำได้เลยนะครับ
ไหนจับไม้
ดอกไม้ไม่มีอย่างนี้
อืม
โอ้โห
อะไร อะไรลำช่ำ
ดอกไม้ก็
นี่นะครับทุกคน
ดอกไม้ก็
ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องไปถึงรถก่อนนะครับ
ไปเดิน
นี่ครับทุกคน ถึงรถแล้ว เหนื่อยมากเลย โอ้โห
ขนมอันใหม่
นี่
โอ้ยดูมีแต่ขี้ดิน
น้องผมนะครับ
กีฬาค่ะ
เดี๋ยว ผมจะพา
ผู้ผู้ถอดรองเท้าวางวางตรงนี้ก่อนลูก
นี่นะครับ
เดี๋ยวต้องไปขี้ดิน
ผม จะพาไปบ้าน จะพาไปบ้านผมนะครับ
เอาเอาพี่หมาไปด้วย
ไปไปบ้านเนาะที่เนาะใส่บาตรเสร็จแล้วขึ้นไปบนวัดอีกก็อีกละนาน
อืม
ขยับ ขยับมานั่งตักยาเนาะ
นี่แว่นยายด้วย
เออ
นี่นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะครับ ผมมาตอนหกโมง
มา
ยี่สิบกว่านาทีนะครับ นี่ ตอนนี้เลยครับ หนึ่งชั่วโมงกว่า นี่ครับ ก็เหนื่อยอยู่นะครับ
คนเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันที่บ้านผมนะครับ นี่นะครับทุกคน มาถึงแล้ว นี่นะครับทุกคน หลังจากไปวัดมานะครับทุกคนผมรู้สึกว่า เหนื่อยอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปไปกินข้าวเลยนะครับ มันมันจะได้ดูฟินหน่อย เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกันนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนชุดหรอกขอเสื้อกันหนาว เดี๋ยว ผมก็จะอยู่กับน้องนะครับรอแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับทุกคน วันนี้มากิน ปลา เออ อืม เหนียว เหนียวเหนียวกับกรอบชอบ เออ เกมซ่อนปลาไว้ในข้าว อ่ะอ่ะอ่ะ ทุกคนครับ นี่ผมเหนื่อยมาก ถ้าผมไปสวนอะไรอ่ะผมจะถ่ายคลิปให้นะครับวันนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ